สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พ่อกอดทั้งคู่ทำไมเลือกวันนี้ที่นี่คะเราดูในคลิปไม่รู้ว่าพี่พีทพูดไปไหม
รอดูในคลิป
เออเราดูในคลิปเราดูในคลิป เราเล่าในส่วนที่เรามาผจญภัย เดี๋ยวไว้เราเล่า
มันน่ามันเวลามันพูดแล้วมันร้องเนาะ
เนาะ
มันเป็นแบบเหมือนอะไรที่จี้จุดได้ตลอดเวลา
อยากให้เขาอมไฟแล้วพ่นอ่ะ
เฮ้ย
เอ้านี่เพื่อนพี่แพงไงคะไปมึง
ทำได้เหรอ
โชว์ให้น้องคิวดูหน่อยค่ะ
อยากได้แบบเวอร์ๆอ่ะ
ทำได้จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
อมไฟแล้วพ่น
เฮ้ย
ตีลังกา
อ๋ออย่าเลยอย่าเลย
จริงเหรอ
เอาคิวพี่ไว้ก่อน <laughs> คิวน้อยแล้วตอนนี้ มึงขายขำนะแพร
เมื่อขาย วางแผนนานไหม น่าจะเกือบ2 เดือนเนาะไม่รู้อะ2 เดือนใช่ไหมพี่แพรประมาณ2 เดือน เพราะเห็นเขาเริ่มจองตั๋ววันที่1เอ้ยวันที่16 พฤษภา
เดือน
แต่หนูรู้ว่ามิถุนา
แล้วก็ส่งทุกอย่างมาให้แพรจองแบบนานมาก คือแบบเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะวางแผนคือเป๊ะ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 มากส่วนอันเนี้ย
นี่ไรเหรอ
คือแบบไม่วางแผนเลยจนฉันต้องมานั่งแผนทุกอย่างวางแผนแล้วก็จองแล้วก็คิดว่าจะทำอะไร ซึ่งแพรแบบคิดไม่ได้เลย
แม่สื่อพี่บีต้องปลื้มจะเออพี่บีไม่มาหรอ
พี่ปูชวนพี่บีแล้วพี่บีเลี้ยงลูก
อ๋อ
ยาก
ใช่ พี่บีอยากมานะ
พี่บีอยากมาทุกคน
พี่บีอยากมานะบุ๋ม
แต่เลี้ยงเหล็ก
ชวนพี่บีแล้ว เออ แต่ว่าพอดีพี่บีลูกเล็ก
อยากรู้ว่าพี่ใช้อะไร เดี๋ยวไปดูที่ปักตะกร้าก่อนก็ได้ เห็นแบบแบบ
พี่บีนี่เป็นแบบแม่สื่อแม่ชักคนสำคัญเลยนะ
คนจริง
เออ
อุ้ยแหวนวับตาเวอร์
ต้องพี่ปูค่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นคนหาละครให้ตอนนั้นอ่ะไปเล่นในแกมงแกม
อ่ะใช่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  ใช่ใช่
โชว์เพชรหน่อยโชว์เพชรหน่อย
อะไรนะ
โชว์เพชรหน่อย
แล้วทริปแรกพี่พากับลิงไปเดท
ไม่เห็น
ช็อกมาก แกเขาพาฉันไปเดทที่จตุจักร
แล้วหนูพาไปนั่งร้าน
อะไรอย่างเงี้ย
พี่เยอะไม่รู้ว่า
ใช่ใช่ใช่
แต่อยู่กับพี่พีททำไปทำมาเป็นจริตกันบ้าง
ไม่เราไปไหน
ไม่ไปแล้วนะตอนนั้น
พาพี่พีทไปมาสกิป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
มาสกิเนี่ยต้องเลี้ยงฉันนะ เขาบอกว่า
แล้วมืดไหม
เกิน
มืด
6 เดือนปีนึง
พี่บุ๋มพี่พีเหมาะสมที่สุดแม่ลีว่าไงบ้าง
โอ้ยคนดูทั้งสองค่ะ
คนในด้อมบอกให้ไลค์พี่ปู
ไม่แต่เหมือนเขารู้นะว่าจริงๆกบเป็นคนไม่เที่ยว
แสงเพชรเข้าตา
ไม่ได้ดื่มบ้างหรือไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนึงเขาเล่าให้ฟัง
ทุกคนรู้ไหมว่า
ไม่
แต่ดื่มแค่ร้านนั้นเดียว
ว่า
ก็แบบ
ทุกอ้าวมืดอ่ะ
มีจะพี่จะรับได้
ว่าอะไรพี่ปู
เขาเป็นคนไม่เที่ยวเลย
บอกว่าทุกคนรู้ไหมว่าแบบ บุ๋มว่าเป็นคนขี้สังเกตมากอ่ะ คอยจับผิดทุกอย่างอ่ะทริปเนี้ยพี่พีชก็เลยบอกเอาให้บุ๋มเหนื่อยที่สุด
แต่เหนื่อย
เหนื่อยมาก พี่มากับบุ๋มตั้งแต่เมื่อวานน่ะเหนื่อยจริ
เหนื่อยไหม
อย่าว่าแต่บุ๋มเหนื่อยเลยคนมาด้วยโคตรเหนื่อยเลย
<laughs> แล้วคนที่ต้องอยู่หน้ากล้องอ่ะ
เออ ก็พี่พีทบอกว่า
น้องทำได้ดีนะ
พวกเราบอกว่าไม่งั้นเดี๋ยวบุ๋มมาขี้สังเกตแล้วบุ๋มอ่ะชอบจับผิดพวกเราไงพวกเราก็เลยต้อง
ดีมาก เออ
เออ
เอาให้บุ๋มแบบ
เข้าหน้าอีกแล้วนะ
ตัวนั้นก็แขน
ไม่มีแรงสงสัย
ที่กันไว้ก็คือเปลี่ยนก็เลยงงว่าชุดไหน
ซึ่งไม่มีแรงจริง ซึ่งไม่มีแรงจริง
แกก็ยังเหมือนกับแบบพอเสร็จแล้วมันก็ไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แกมีชุดอื่นไหม
ตอนนี้เหม็นตัวมากเลย
มีชุดอื่นอีกปะ
เพราะเราล่องเรือมา2
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ชั่วโมง
ไม่ใช่มีชุดอื่นอีกไหม
เพราะเรามีไฟไงเปลี่ยนถ่ายรูปหน่อยไหม ใช่เปลี่ยนหน่อยไหม เปลี่ยนถ่ายรูปหน่อยไหมเพราะเรามีไฟอ่ะเปลี่ยนได้นะ
พี่บุ๋มไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
พี่ผมไม่รู้ไม่รู้
เขาถามว่าพี่บุ๋มรู้ไหม
ไปเปลี่ยนหนูน้องไป
เอางี้ถ้าพี่ผมรู้จะใส่ชุดนี้ไหม
ไปเร็วนี่
ถูก
ไปเร็ว
น้ำไม่เคยปล่อยตัวเองแบบ
แก้มเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนแป๊บเดียวเองแค่เปลี่ยนชุด ใช่
เออมาถ่ายใหม่อ่ะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันมีนี่มันมีไฟแต่ไม่เป็นไรหนาไฟก็ควงใกล้เราแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเราก็ให้พี่พีใส่ชุดนี้ออกแล้วกระโดดลอดห่วงไง
อุ้ยอุ้ย
น้องไปเปลี่ยนเลยพี่แบงค์พ่นไฟให้ ไม่
เวอร์เก
โรงิแรมเนี่ยเลิศอ่ะ
น
มากันเยอะๆนะ
วาริวาน่า
ใช่
เกาะพะงันวารีวาน่าค่ะอยู่ในเมือง
อาหารก็อร่อยด้วย
แต่หันอะไรจริง
น้องไปเปลี่ยนเร็วไปเปลี่ยนชุดเร็ว
ทั้งวันแล้วน่ะ
สวย มีเยอะ
มีป้ามีเอาชุดใหม่ป้า
นั่งเรือ 2 ชั่วโมง
เมืองศรีลังกา
เกินไปอะแก
นี่น้องไปเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนสองเปลี่ยนแป๊บเดียวแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้สวย ห้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรู้สึกเขาบอก ๆไปเร็ว แป๊บเดียวสวย
ทำไมไม่จัดชุดปังๆเพราะไม่รู้ไงคะ
ต้องให้คิวจัด
เซอร์ไพรส์ไงคะ
เหนื่อยเหนื่อยจนกว่าจะเปลี่ยนชุด
เซอร์ไพรส์ อันนี้เขาเรียกว่า real เลยอะ
เรียวอันนี้เรียวจริงเป็นคู่ที่เรียวเกิน
real แต่เมื่อวานแล้ว
พี่พีทเหมือนแกงเลยอะ
เมื่อวานตากฝนเมื่อวานตากฝนถ่ายคลิป
พี่บุ๋มเพลียแล้ว
ตากฝน
แล้วดูเลยนะคลิปสุราษฎร์อะหน้าไม่เป็นหน้าไม่ยิ้มสักแอะ
เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนคอมเมนต์อีก
ไม่ตื่นเช้าไงไม่ตื่นเช้ามากเข้าใจนะตื่นเช้านั่งรถขึ้นเครื่องบิน แล้วก็นั่งรถอีกนั่งซาเล้ง
เหนื่อยเรายังหนูนั่งอัดฟุตเบื้องหลังกันหนูยังบ่นกับขวัญข้างเลยขวัญ
หัวร้อนนะฉันก็หน้ามือของฉันคนเดียวอะมามองหน้าฉันเองอะ
บอกให้ดูโมเดลจอยไหมคะ ไม่ค่ะ อร่อยไหมคะไม่ค่ะ
สนุก สนุกไหมคะ โมเดลยิ้ม
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวรอดูในคลิปนะโมเดลอ่ะฝาแฝด
เราดูในคลิป
ป้าบุ๋มมากอ่ะ
คือบ่นหนังคลิปเหรอพี่ปู
หน้า
สนุกมาก
นั่งอีกเหรอ
หน้าหงิกพอกันอ่ะ
หน้ามันไหมล่ะดูสิ
เออทุกคนได้พลังบอกว่าสวยทุกชุดแหวนเพชรเม็ดโตมาก
ไหนโชว์แหวนหน่อยค่ะโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวนให้แฟนคลับหน่อย
อันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ
หลวมมาก
เขาบอกว่าเขาใส่ประจำวันนะอันนี้เขาบอกแพรว่าแกถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันจะใหญ่กว่านิ้วกอบอแล้ว
เอายัดไว้นิ้วชี้ก่อนนะ
หรอ
จะได้ใส่ประจำวันได้เดี๋ยวดูพูด
ไม่เขาบอกว่าให้เอา
กี่กะรัตคะเผื่อ
บน
ผู้ชมทางบ้านไม่รู้
ผู้ชมทางบ้านจะได้มาตัดนิ้วถูก
เขารู้ก็ ผู้ ชมทางบ้านรู้หมดแล้วเพราะข่าวลงหมดแล้วนี่
อ๋อจริงเหรอ
เอาลงมาแล้ว
มีคนพิมพ์ว่า 4.19 คือวันครบปะคะ
อ่า
คือคนที่เป็นแฟนคลับ
ไวมาก
ไวเกินแกขออีกอันหนึ่งดิ
คือ
เนี่ยแปะให้แล้ว
พี่บุ๋มนั่งน่ารักสุดๆมีชุดอีกไหมเอาดี
เหนื่อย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 
อันนั้นแหละไม่เนียน
มีแต่เหนื่อยแล้ว
ๆมี
อันนั้นแหละ
บังคับละ
ยม
ไม่เนียน
เริ่มบังคับละ
แล้ว
อันนั้นแหละไม่เนียน อันนั้นแหละไม่เนียนค่ะ
ต้องถามก่อนว่าได้เตรียมชุดสวยๆมา
ใส่ชุด
อันนั้น
ไหม
อะไรอีกเหรอแล้วมีชุดอะไรใส่ได้อีกเหรอ
ไม่เนียน
มีชุดสีขาวชุดอะไรชุดเดทอะไรปะล่ะ
ไม่มี
ชุดวันแรกอะควรเป็นชุดวันนี้วันแรกที่
ใส่ชุดอะไรมา
บ้าแล้วเสื้อพี่บุ๋มชุดวันแรกอะมีเหมือนหนูเลยว่าวันที่ใส่มาสนาม
ชุดคลุม ใส่ชุดน้ำเงินแล้วก็ใส่เสื้อคลุมกุยกลายมันยังพอไปวัดไปวาได้
เสื้อคลุมกุยไกล
แต่อันนี้มันคือดำมาเลยอะ หนูแบบทำไมไม่ใส่
แกก็มองให้มันขาวสิ
นั่นไงก็มีคลุมขาวอยู่นี่
เพราะว่านั่งดูผ่าน story พี่แพรว่าพี่บุ๋มแต่งตัวยังไงวะ
ไม่แล้วตอนแรกอะถาม
แล้วเป็นทริปที่แบบ
แพรถามพีทแล้วว่า
พี่หนุ่ยก่อนเลย เปลี่ยนชุดยัง
เป็นยังไงใน plan จริงๆต้องบอกให้ว่ามีการเปลี่ยนชุดหลังจากที่แบบสวม veil อะไรเสร็จก็จะมีการเปลี่ยนชุด
ใช่
อะไรอย่างงี้แล้วเมื่อกี้มีการบอกไงเปลี่ยนแผนใหม่
พีกินข้าวไม่ลงแล้วตอนเนี้ย
เปลี่ยนก็ไม่เนียนสิ
น่าจะลืมหิวไปแล้ว
พีทเริ่มหิวแล้ว
เปลี่ยนบุ๋มก็รู้เซพี่พี
บอกแล้วให้ทำเล็บจริงวันนั้นนางก็พูดเล่นๆนี่หรอไปทำเลยไหมว่าไม่ทำหรอก
อ้าวแต่นิ้งจะเปลี่ยนชุดไหมล่ะเป็นเสื้อนีออนแล้วก็โดดห่วงโชว์ป่ะล่ะ
เขาขอกันที่ไหนคะ
พังงานนะคะวาริวาน่าค่ะวาริวาน่า
โรงแรมอะไรนะ
ไม่ต้องมีนะปาร์ตี้
รีสอร์ท
ต้องไปลงอยู่ในน้ำด้วยจริงๆแล้ว
วาริวาน่า
ไปไหวแล้วไม่ไหวหรอก
อ่ะ
เป็นโรงแรมเพื่อนพี่พีทค่ะ
น่ะ มาละมา
คนนี้ดูควงเก่งอ่ะ
มาละ
อ่า
อุ้ยนี่ควงแบบตัวอุ้ยอันนี้แบบ
คนนี้ของจริงของจริง
คนนี้ของจริงเหรอ
ของจริงของจริง
เมื่อกี้ไม่เก่งหรอ
จริงหรือเปล่า
คือจริงจริงสุดในจริงสุด
เอาลอดขาได้ด้วยอ่ะ
อ้าว
ของจริงมีพลาดบ้างโถ
ของจริงไหม
ของจริงมีพลาดบ้าง
อุ้ย
ไม่คน
นี่ไง
เออ
ใครอยากดูเป่าไฟ
แพ้เมืองไทยเร็ว
เขาอมน้ำมันอยู่
อ๋อเหรอเขาอมอยู่ในปากเหรอ
ใช่ใช่เขาอมอยู่ในปาก
เอาหรอเขาอมอยู่ในปากเหรอเออว่าเขาอมน้ำมันอยู่ในปาก
ขนตากูอะช็อตอย่างเงี้ยเคยแล้วนะขนตากูละลาย
จริงปะเนี่ย คือนั่งดูไฟแล้วขนตาละลายเหรอ
ตาเป็น
เฮ้ย
พี่แพรตลกว่ะ
จริงเคย
เขาเจ๋งว่ะเขายอม
ก็ขนตาพี่แพรมันยาวเกิน
สมุย ขนตาเป็นก้อน
เบลตื่นเต้นอยู่ว่าเบลง่วงอ่ะ
เมื่อก่อนโชว์อยู่ โชว์เอง
โชว์กินน้ำมัน
เมื่อก่อนโชว์เอง
พี่จุ๋มมาไหมพี่จุ๋มไม่ได้มา
แบบควงไฟไล่ยุง
รอซื้อบัตรงานแต่งว่าแล้วเพื่อนพี่พีทลงใต้กันหมดแกตามเพื่อนพี่พีทกันหมดเลยเหรอ
แพ้รับ ไม่อยากให้แพ้รับ ได้เหรอ
กบไม่รู้มาก่อนยังไรแกะมุกอยู่เลยจริง
เจ้า
อันนี้4 ปีป้าบุ๋ม
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่
ขนตากูเริ่มแล้ว มัน
เที่ยวโดยที่ไม่ลง
จริงเคยขนตากุดอะกุดแบบเป็นก้อนอะ
หยิบชุดใส่
ใช่
ตายอ่ะ
4 ปี
4 ปีแล้วนะ
มันไม่ได้ไหลแล้วอะเป็นจุดเป็นก้อน
4 ปีแล้วค่ะ4 ปี
แต่เขาจะโยนให้มึงละ
ไม่ใช่แล้วหนูโทรมาว่าขวัญนะเคยว่า พี่บุ๋มก็แม่งอยู่ดีมาแกะมุก
ไม่แล้ววันพฤหัสอ่ะก่อนจะเดินทางอ่ะ
เรา
ยังไหลอยู่เลย
พี่บุ๋มอ่ะฉัน ไปบ้านพี่บุ๋มมาก่อนใช่ไหมพี่บุ๋มก็แบบ
จบแล้ว
ขวัญไป
คนเนฟสุด
เนี่ยตั๋วมันเหลือน้อยละจองเลยจองเลยเดี๋ยวฉันจองตั๋วให้เลยเนี่ยจองเลยตอนเนี้ยไปดิไปดิไปพังงานกับฉันดิไปทะเลดิเราพูดเรื่องพังงานอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว
ในใจคิดว่ารู้ปะในใจคิดว่ารู้ไหม แล้วในใจคิดว่ารู้ปะ
ในใจ
เมื่อกี้คุยกัน
ตอบว่าแบบ พี่บุ๋มมีเซนส์ปะวะหรืออะไรปะแต่ก็ทำเป็นเนียนๆไม่ไปอ่ะพี่บุ๋มก็รู้ว่าหนูไม่ชอบนั่งเรือขี้เกียจ
แต่แพรพยายาม
แต่ใจคือแบบหรือ
แพรก็พยายามสังเกตนะรู้ปะวะรู้ปะวะ
แต่หนูคิดว่ารู้ตอนแรกหนูสักหนูว่าขวัญ
ช็อตที่เจอสมานเนี่ยช็อตที่เจอสมานคิดในใจแม่งรู้แน่เลยเพราะคิดว่า
จริงที่
มันจะบังเอิญมาเจอกัน
ที่ไปเจอเพื่อนพี่พีทอ่ะ
อ๋อ
ใจก่อนคือพี่นนท์เนี่ยแหละ
เจอพี่นนท์มาเลยเหรอ
นนท์นี่คือปู่ใช่ไหม
เลิศเนาะ
พี่นนท์ คนขับคนร้านหมา จ่ายตังค์ด้วยนะ
แล้วคือเราคนเดียวที่ต้องมาก่อนเพราะว่าถ้าเรามาถ้าเกิดเจอกันที่หนูหรือที่เรือ รู้ปะ
รู้เนี่ย
ใช่ไหมก็เลยต้องมาก่อนไง
สองคนเนี้ยถ้ามาเห็น
มันแปลกเกิน
รู้เลยใช่ปะ
เกือบโป๊แตก
ทำไม
กระจกมันคล้ายๆของ
เห็นไหม
ฉันบอกแล้วฉันบอกว่าอย่าเพิ่งลง
ถ้าหนูไม่เหนื่อยอ่ะ ถ้าหนูไม่เหนื่อยอ่ะ
อีขวัญมันลงไปลงติ๊ก
ไหนรูป story
งั้นพวกเราทำถูกแล้วที่ทำให้บุ๋มเหนื่อย
ไม่หนูลงเป็น TikTok
แล้วหนูบอกว่าค่อยลงไม่ลงละจะลงละพอได้คลิปละ
ไม่เพราะมันถ่ายในห้องมันก็แบบที่ไหนก็มีห้องแบบนี้
ที่ไหนก็มีม่านอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีม่านที่ไหนก็มี
แต่มันไม่มีที่เป็นนั่งมูลี่ซี่ๆหรือถ่ายห้องน้ำค่ะ
เป็นไง
ถ่ายตรงระเบียง
เอาตรงระเบียงค่ะ
ใช่เพราะว่าไอซีซีนี้ใช่ไหม ไอซีซีนี้ใช่ไหม
แล้วนางก็เลยไปจับได้ว่าแบบ ทำไม
แต่ด้วยความที่นางเหนื่อย
หมดแล้วพี่เขาเก็บไปหมดแล้ว
สั่งได้ไหม
สั่งได้
ไข่เจียว
ตายละเจ้าของงานยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไอติมกะทิ
ใช่เธอพูดว่าถ้าเกิดว่าฉันเธอเคยพูดหน้าไลฟ์สดว่า
ถ้าโดนขอจะลดความอ้วน
ใช่
ขอเท่านั้นถึงเป็นแรงจูงใจ
เธอต้องทำตามที่เธอพูดแล้วล่ะ
เริ่มไม่กินข้าวเย็นตั้งแต่วันนี้
แล้ว1 ปีผอมพอดี
ตาย
ไม่มีอะไรนะ เอาโมเดลไป
บุ๋ม
อาบน้ำ
เจ๊ถามจริงอีกประโยคนึงอยากรู้มากเลยอะ
เล่นน้ำเลย
พี่ปูสามพี่ปูสาม
พรุ่งนี้ก็โทรหาป้าขวัญ
เล่นในอ่าง
แต่ไม่ใช่โทรมาตี 5นะลูก
เช้าไง
ยังไม่ตื่นลูก
เช้าไงเรานัดกันแล้วโมเดล
พรุ่งนี้จะว่ายน้ำเหรอคะ
ตี 5
สัญญากับเราแล้วใช่ไหม
ป้าแถว7 โมง
ใคร
ป้าแถวว่า7 โมงนะคะ
ตี 5เคาะไปให้หมดเลยทุกห้อง
อ่ะพี่ปูจะถามอะไรพี่ปูถามอะไร
7 โมงได้
เดี๋ยวพี่พีจะผอมกว่านี้
ไม่บุ๋ม
ตี 5
เจ๊จะถามว่า
หลานตื่นตี 5จริง
ใช่
จะถามว่าที่พี่พีจะจัดทริปมาที่ใต้
อย่าโกหกซ้ำสอง
บุ๋มสงสัยว่าทำไมจะต้องมาถึงที่ใต้
ไม่แต่หนูแค่สงสัยว่า
ตื่นมาแย่ปูค่ะเกาหนวดมั่งดึงผมมั่ง
แต่ด้วยความเหนื่อยก็เลยไม่ได้คิดละ
แต่ทุกคนน่ะเขาอยากตามมาแบบเห็นมาก็เลยอยากมาด้วย
อยากมาถ่ายแบบมาถ่าย YouTube อะไรกับเราอย่างเงี้ย
นี่เราไปไหนสรุปไปค่ะ
เห็นไหม
ตั้งใจมาขอที่นี่เพราะฉันใช่ป่ะฉันอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรวะ
เออแล้วแบบจังหวะพอดีเลยเนาะเพื่อนที่พีทก็อยู่นี่
ขวัญก็ยังไม่ได้กิน
จริงๆเหมือนเป็นแบบ
มึงกูเหมือนได้กินกัน
แต่คนกรุงเทพ
น้ำมัน
อ๋อเออกินน้ำมัน
ไม่เอาแต่มันแปลกตรงที่ฝั่งนี้
ยินดีกับพี่พีและแก้มบุ๋ม
แล้วก็อยู่ฝั่งนั้นทั้งคู่แปลก
เห็นไหมคือถ้าเจอฉันถึงบอกแล้วฉันต้องมาก่อน1 วัน เพราะว่าถ้าเจอขวัญคิวคือรู้เลย
นางเดินมาอ้าวขวัญ
แต่ทุกคนนั่งมาเรือมารอบพี่พีทหมดเลยเพราะพี่พีทเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังในคลิป มันยากเกินอ่ะ
รถคันเดิมเข้าโรงแรมไหม
เชิญค่ะ
แม่ลีไม่ได้มา จริงๆพ่อก็จะไม่ได้มานะพี่ปูเนาะเพราะว่าแต่พ่ออยู่ยังไงไม่รู้พ่อมาเฉย
ตั้งหลัก
คิวรู้ก่อนนะยังเดือนหนึ่งค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ช่วงต้นเดือน พี่พีเนี่ยบอกจะไม่ร้องไห้ไง
ไม่รู้ทำไมกันมันแบบว่าตื้นตันใจเกินเหตุ
เพราะว่าบอกว่าอะไรปะพี่คงไม่ร้องหรอก
เออพี่คงไม่ร้อง
เพราะพี่ผ่าน
ไม่เคยร้องไห้เลยอย่างนี้เลย
แล้วร้องทำไมอ่ะ
ตอนผัวขอพี่แต่งงานพี่ยังไม่ร้องขนาด
ใช่ปะ
เออตอนผัวหนูขอหนูแต่งงานหนูยังไม่ร้องเลย ตลกมาก
คิวเก็บความลับเก่ง แกถ้ารู้อ่ะ พี่พีทน่าจะโกรธฉันไปอีกนาน ถ้าฉันหลุดอ่ะ พี่ผมขอตั้งหลักก่อน เอางี้ถ้าความลับ พี่ปูว่าถ้าเกิดว่าความลับหลุดจากคนใดคนหนึ่งอ่ะ พี่พีทจะทำไงกับเรา ใช่ไหมอ่ะพูดแค่นี้ มันหนูไม่ได้เก็บความลับเก่งแต่ถ้ามันหลุดอ่ะ
พี่เชื่อเลยเหรอพี่เป็นคน
ถ้าหลุดจากใครแล้วรู้จักปากใครใครจะโดนอะไรบ้าง พูดแค่
เขาจะเอาเราไปขัง
ไม่ใช่เขาพูดเลยว่ายกเลิกทุกอย่างแล้วเรารู้ว่าเขาเตรียมพลุเตรียมอะไรเนาะ เรารู้ว่าเขาเตรียมพลุเออแล้วมันผิดพลาด
เออคนเดียว
ผิดพลาดเพราะแบบขวัญหลุดอะอย่างเงี้ย
ใช่ฉันเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
ไม่ใช่พี่แน่นอนเหมือนกัน
พี่ปูสาบานสาบานก่อน
หนูแบบเป็นคนปากรั่วแต่หนูแบบเงียบกริ๊กเหมือนกันหนูแบบกริ๊ก
ไม่เราก็อยากให้ผมเซอร์ไพรส์
อยากเห็นเบื้องหลังจังโดนซ้อม แม่ลีรู้ก่อน แม่ลีก็ไม่รู้ว่า
แม่ลีรู้ไปแล้ว
แม่ลีรู้ไหมแล้วเมื่อกี้พี่บุ๋มพอขอปุ๊บวิดีโอคอลหาเลยว่าแบบแม่นี่เลยใช่ วิขวัญสวยมากเลยอะมุมเนี้ย วิสวยมาก
ต้องถ่ายรูปมุมนี้ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ต้องถ่ายรูปกันก่อน
วิสวยมาก คุณหนูมาก
เก่งมาก
แคปหน้าจอดิเนี่ยไล่รูปละ ถ่ายกันมาตั้งนานยังไม่ได้เลย
ไม่ฉันกำลังดูวิดีโออยู่ วิดีโอที่พี่บุ๋มบอกว่า
แล้วฉันโกรธมากพี่บุ๋มไม่พูดถึงฉันเลยฉันยืนสูงเหมือนเปรต หนูยืนสูงเหมือนเปรตแต่ทักแต่ขวัญว่ะกิน เอาขวัญแล้วแบบไม่เห็นฉันหรอ ใช่น้องขวัญสวยจึง แต่เพื่อนพี่พีทหล่อแต่เพื่อนพี่พีทหล่อเยอะเหมือนกันนะ แต่มีลูกมาละ
โดนจบ
เออฮิวลูกมี โดนผู้สาวจกมันไปหมดละ
คนสุดท้ายของกลุ่มอ่ะ
อุ้ย
ก็เหลือพีทกับแพงไง
เออเหลือพี่แพรพี่แพร
นี่ไงตอนนี้เหลือขวัญกับคิว หมดแล้วนะ
อ๋อที่คุณคิวหาชุดแล้วบอกว่าจะไปประตูน้ำที่ถามคุณขวัญใช่ ใช่ น้องขวัญกับน้องคิวร้องไห้หนักมาก พี่ขวัญโสดไหมคะสวยมากเอาไง ตอบว่าอะไรดีพี่ขวัญโสดไหมคะสวยมาก
กลางๆเปลี่ยนชุดมันก็รู้แหละ
สนุกกันไหมคะหาคู่ให้ขวัญ พี่พินใช่คนที่มีลูกแฝดใช่ก็น้องอะไรนะคะ
พี่โกเดซี่
วิวเท่าไหร่แล้วคะยอดวิวใน YT
ที่ไหนอ่ะ
เอาก็ที่เอาลูก ไม่วันนั้น
ไม่รู้เท่าไหร่
ลูกเธอเอาเขาเอาลูกเธอไปเลี้ยงไง นี่คือคุณแม่นะคะ ใครร้องหนักสุดก็น่าจะเป็นคิวกับขวัญนั่นแหละ
หนูเดินลงไปเป็นเพื่อนไหม
ไปดีไปด้วยกัน นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยต่อไปคิวพี่ขวัญค่ะเริ่ม ต่อไปคิวพี่ขวัญค่ะเริ่ม นี่ไงพี่บุ๋มอยู่นี่ไง มาดูหน้าฉันบ้าง อ้าว มีตุ๊กแกด้วยนะหน้าห้องฉันน่ะ ฉันเจอเรื่องราวเยอะมาก เดี๋ยวรอดู
2 3 2
มันคือสวยมาก
ใช่ไหม2 3 2
ใช่พอพี่บุ๋มนอน2 3 3พี่พีชบอกหนู คีย์การ์ดผิดใบหรือเปล่า
ใช่ไหมเมื่อกี้พ่อนอนอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
คือสุดสะบัดแต่งหน้าแต่เที่ยงค่ะ แต่งหน้าจนยม
นี่ไงการ์ดเอามา
เข้าห้องไม่ได้ละออร่าเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ ไม่ดูที่ใบคีย์การ์ดสิ เลขอะไร ไม่ซองอ่ะซองอ่ะ
ซองข้างใน
อ๋อไม่ได้เอาซองมาจริงหนูไม่ได้สวยกับเจ้าสาว
บอกว่าคีย์การ์ดเข้าห้องไม่ได้ค่ะ
บ้าทำไมพี่บุ๋มใส่แหวนนิ้วชี้ไหนดูดิ
มันหลวมมันเลยมาใส่ไว้ก่อน
อ๋อ
พี่บอกให้ใส่ไว้ก่อน
พี่บุ๋มนอนห้องนี้ใช่ไหม
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
เปื่อย
แกช่างสังเกตมากเลยอ่ะ แล้วไหนพี่พีชบอกว่าวัดให้ตาม
อะไร
ทำไมมันหลวมอ่ะ
ฉันผอมมั้ง
เธออ้วนไม่ใช่เหรอ
คนอย่างเงี้ยคบไม่ได้
ใช่
พิน
เอาละเอาละ
ไม่พูดอะไรเลย
เอา
คบได้ไหม
ก็พี่พีชย้ำอ่ะ
อ้วนหรือไม่อ้วนปะ ใช่สิใครจะผอมเหมือนแกล่ะ
พี่พีชย้ำบอกให้ไปบอกให้บอก
ก็พอปิดเครื่อง
แล้วมันก็คือโทรไม่ได้อีกเลยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
โทษนะคะหนูตื่น6 โมงพอ6 โมงปุ๊บเบอร์คุณพ่อสามารถติดต่อได้แล้วให้หนูโทรตอนไหน เพราะ
ก็ตอนที่เหลือไง
หนูก็ตอน6 โมงกันอยู่ด้วยกันตลอดใครจะไปรู้แล้วทำไมพี่ปูไม่กระซิบก่อน
ไม่พี่ปูคนนึกว่ารู้แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมล่ะพี่แพรบอกว่า
เอางออย่างงี้พี่พีบอกว่าอะไรป้าพี่พีน่ะรู้แล้ว
เออพี่พีทบอกว่าฉันรู้แล้วแต่ฉันรู้เมื่อวาน
แล้วพี่ปูก็มาหา ตอนที่ไปบ้านพินน่ะตอนที่รถขึ้นไม่ได้อะพ่อรู้ไหม
พี่คิวชอบให้กบด่า
รู้อะไรเขาบอกว่ารู้พ่อรู้พ่อรู้อะไร
สแกนไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวขอดูนิดนึงห้องนี้เหรอคะ ค่ะ ขอโทรเรียกก่อน
คุณพ่อร้องไห้สิ
หนูก็สะกิดพี่ปูเลย
เออว่ะหรือว่าสีเขาบอกว่าเปลี่ยนสีผมแล้วขอโดนขอแต่งงานเลย
นั่นแหละเด็กมายืนเถียงกันอยู่ตรงไอ้ที่รถจอดรถตู้นั่นแหละ
เบฉันถ่ายให้แล้วคู่ช่อดอกไม้เดี๋ยวฉันส่งให้
นี่ต้องสัมภาษณ์พ่อ
เพราะ
นี่
เมื่อกี้พ่อว่าหนูอยู่ทำไมหนูก็เลยบอกว่าทำไมพี่ปูไม่บอกพ่อล่ะ พ่อด่าหนูว่าทำไมหนูไม่บอกพ่อ
มีคนอยู่ข้างใน
ฮะ
ผิดช่องแล้ว
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่
มีคนอยู่ข้างใน
มีคนอยู่ข้างใน
พูดไปเล่นเนี่ย
มีคนอยู่ข้างในเหรอผิดห้องห้องนี้แล้วห้อง
ไหน
แอมมันห้อง
ไม่มี
แน่นเหรอ
เออ
อันนั้นไม่231
เออน่าจะ231
ห้อง231ป่ะ
น่า231
มีคนเดินอยู่ข้างใน
สักครู่นะคะว่าย
ผิดห้องไหม ผิดห้องไหมทำไมมีคนอยู่ข้างใน
มีคนอยู่ในเหรอคะ
ใช่ไหมหรือเงา
ห้องนี้ของพี่ใช่ไหมคะ
ไหนคะ
ห้องนี้ค่ะหรือว่ามันอยู่ฝั่ง
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้องเดินมา ไม่ใช่ค่ะนี่ห้องนี้ อันนี้ห้องห้องนี้ มันไม่มีไฟ
ไม่มีมีคนเดินเหรอพ่อเห็นมีคนเดินเหรอ
ไม่น่ามีนะคะไม่ใช่ คงบังไฟห้องอื่น
คนเดียวบอกมีคนเดิน
เอาละ
เราห้องนี้มีเข้าได้ไหมเนี่ย
โกดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีคนบอกว่าโกดไหมคะ อ่ะของพี่บุ๋มได้
เดี๋ยวเรา
พี่บุ๋มไปเข้าห้องน้ำ
ไหนฉันมีลุกตักแลไหม ลุกตักแล ช่องนี้ไม่มีช่องเหมือนชั้นเราเว้ยขวัญ ชั้นเราลุก
ห้องช่องหนู
หน้าห้องหนูมีลุกตักแลหนูเลยซื้อหวยเลขตัวเองฉ่ำ ไม่ถูกค่ะ ตุ๊กแกหลอก
ฉันถูกนะ
อ้าวถูกเลขอะไร
ถูก3 ใบ
ไม่คุย
แต่ช่วยเหมาน้องมา17,000แต่ถูก3 ใบ
แต่ไม่เป็นไรแหวนในมือแกมันเลอค่าละ จ้า รอฟังในเดอะโกดนะคะ โอ้ย
1 2 3 2เดียวอยู่ข้างห้องป้าบุ๋ม เธออยู่ห้องข้างป้าบุ๋ม
แกยังแต่งรูปไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อ แกได้รูปสวยแล้วอ่ะ
พี่สีน้ำเงินเอาเขาจะ
อยากคุยกับพี่อยากคุยกับพี่สีน้ำเงิน
เวรแล้วแหละสรุปเขากำลังไทยกับอะไรกันอยู่ หอมปากหอมคอทุกคนคนในด้อมบอกให้มาไลฟ์ แต่ดิฉันเริ่มเหนื่อยละ
งั้นขออนุญาตเปลี่ยนคีย์การ์ดนะคะ
เอาได้แล้ว
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมต้องใช้อันนี้แล้วใช่ไหม โอเคค่ะ ทุกคนต้องมายืนมุงหมดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆมันมีคีย์การ์ดสองอันนะคะ
ซอง
เขาบอกว่ารอคุณขวัญด้วยหอมันดีอ่ะรอดูงานแต่ง อย่าเพิ่งไป จบ
ช่วยไหมคะ ช่วยไหมคะ
แม่ลีรอดูห้องคิว ห้องคิวกับขวัญตอนนี้รกแล้วค่ะเพราะว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน หนูแต่เมื่อวานรกไปหมดละ
อยู่ไหนอะ
จุหนูอยู่ห้องชั้น3ไอ้ตึก3แต่ชั้นนี้แหละ
เหมือนกันปะ
เหมือนกันไปดูไหม
อยากเห็นแต่ว่าต้องรอพี่บุ๋ม
อ๋อเออว่ะ
แต่พี่บุ๋มงงออกมาเพื่อนชายหมดเลย
ดูดิร้องไห้จนใต้ตารองพื้นหายไปแล้วอะ ลองเกิน เมื่อไหร่จะถึงคุณคิวคิวไม่น่าจะมีวันนั้นนะคะ
เก่งไปเองหนึ่ง
จริงๆดีใจสุด
บุ๋มเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ
คุณขวัญสวยมากคุณก็สวยน้องขวัญคิวสวยมากค่ะ เดี๋ยวไว้มา recap ให้ขวัญ recap ขวัญยังลงรูปอยู่
บุ๋มอยู่ข้างในพี่
แกเขียนซึ้งเหรอ
อยากบันทึกเอาไว้อะ
เสียงอะไรนะ เสียงลั่นอะไร เสียง พี่พีทมาตามพี่บุ๋มแล้วค่ะพี่พีทมาตามพี่บุ๋มให้ไปกินข้าวพี่บุ๋มเปลี่ยนชุด น้องคิวกับน้องขวัญรักกบมากพี่พินก็รัก เนี่ยเป็นเพื่อนที่3คนที่อยู่ด้วยกันมาแบบอยู่กับพี่บุ๋มไง พี่บุ๋มไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะแต่3คนนี้ก็คือ จบ ไม่ต้องมีเยอะ น้อยแต่ร้อยคุณภาพเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ น้อยแต่ร้อยอะไรพี่บุ๋มเป็นไรมองทำไม เรียกแต่ขวัญ รู้เลยนะคะว่ารักใครมากกว่าเหมือนแม่รักลูกไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเดี๋ยวไปรอดูในคลิปนะ ฉันยืนตัวสูงเหมือนเปรตแล้วยืนคนแรกของแถว ขวัญยืนคนที่สองอ้าวขวัญกูแบบ หันไปถามขวัญว่าพี่บุ๋มเขาเห็นกูปะวะมึงแต่กูสูงเหมือนเปรตเลยนะ ดูความสูงไอคิวกับขวัญนะแต่พี่บุ๋มไม่เรียกฉันสักคำดู มึง เอ้าขวัญรู้เลยนะคะว่ารัก
ขอโทษเสร็จแบบนึง
รักไม่เท่ากันนะคะรู้เลย รู้เลยกูอ้าวขวัญแล้วดีใจแล้วแบบเขาเห็นกูปะวะมึงคือคิดว่าไม่เห็นจริงนะแต่เรายืนตัวสูงเหมือนเปรตเหมือนเสาไฟฟ้าแบบมาเหมือนเสาหลัก ของที่นี่ <laughs> ซึ่งเขานัดกันใส่สีขาวแต่ไม่มีใครบอกฉัน เข้าใจยัง ชุดได้จากยูเนียน
ไม่มีใครรู้จ้ะสามคนนี้
อย่าว่ากบน้องช็อตอยู่สวยปักสวยกว่าปกติป้า ก็เตรียมตัวอยู่บอกขวัญว่าได้ชุดยากแต่ว่าเตรียมตัวแบบวีคสุดท้ายแล้วเนาะขวัญเนาะเราไปเตรียมตัวกันวันที่20อะที่หนูบอกว่าหนูจะไปประตูน้ำอะแต่หนูไม่ได้ไปประตูน้ำหนูได้ชุดจากยูเนียนมาก่อน พี่พินยังสวยมากลูกสอง
อุ้ยขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณว่ะอะไรนะ
อุ้ยขอบคุณ
โอ้ย
เอาไหม
รู้นานไหมคะรู้ก่อนประมาณไม่ถึงเดือนนึงอะไม่ถึงเดือน รู้ช่วงต้นเดือนมิถุนาแต่คิวบอกขวัญประมาณกลางเดือน ทำการบ้านอยู่อะไรอยู่เพราะมันยากนะ
ไหน
ต้องเพราะเราถ้าเราปกติถ้าพี่บุ๋มเจอเราสองคนอ่ะมันโป๊ะทันที เพื่อนน้อยแต่จริงใจ พี่ผอมลง คุณพินหน้าเด็กเมื่อไหร่คิวจะมีลูกจบ ไหนพี่คิวไม่บอกพ่อพี่บุ๋มชวนพ่อไปวันสุดท้าย
แค่นี้นะ ฮะ
เอาไม่ได้อะไรค่ะ
ไลฟ์อยู่
กลับมาหรือยังก็ไม่รู้ว่าทุกคนเมื่อกี้เครื่องมันใช้ไม่ได้มันบอกอุณหภูมิร้อน อันนี้คือมาหรือยังก็ไม่รู้ อ๋อโอเคมาแล้วเนาะ ไม่เมื่อกี้อุณหภูมิไอคิวชาร์จแบตไปด้วยไง แล้วเครื่องมันขึ้นเลยว่าอุณหภูมิเครื่องคุณร้อน กลับมาปกติขึ้นเหตุฉุกเฉิน แล้วพี่บอกอ้าวทำไมหยุดไลฟ์แล้วบอกว่าอ๋อเครื่องหนูร้อน ใช่ แต่ว่าไม่ได้หิวมากแต่ก็กินได้ ปกติ พี่คิวคือเก็บความลับได้ยังไงตั้งเดือนหนึ่งใช่ไหม แล้วด้วยความที่เราปากรั่วมากอ่ะแต่เราต้องเก็บอ่ะ สามก็บอกรอดูในคลิปแก เดี๋ยวฉันก็จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ในคลิปฉันเหมือนกันเป็นคลิปเบื้องหลังอีขวัญสวยว่ะ อีขวัญขึ้นกล้องใน TikTok มา สวยมาก คุณกำมลาเกือบโป๊ะแม่กูเกือบโป๊ะจริงกูบอกกูไลฟ์ต่อเล็บอยู่ แม่ก็พูดว่าเก็บกระเป๋าหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ดีวันนั้นไลฟ์ในช่องชีคิว ขวัญสวยจริงค่ะ
กินข้าวก่อนเดี๋ยวตามไป
พี่ขวัญออร่าเจ้าสาวคนต่อไปว่ะ ใจฟูมาก ขวัญในไลฟ์คิวด้วย คิวป้าดีใจจนมือสั่นไม่หายเลย
เอ้ยหลบเขาก่อน
ที่พังงานค่ะ ดีใจจนร้องไห้ แล้วดูดิคน แล้วคนใกล้ตัวจะไม่ร้องหรอ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณเมย์เป็นหลัก